Car2day Update EV Primus ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบบมัลติแบรนด์แห่งแรก และเป็นผู้จัดจำหน่าย Volt City EV และ Wuling แต่เพียงผู้เดียวในไทย ก็ได้มีแผนสำหรับรถใหม่ ที่จะเตรียมเปิดตัวภายใน 3 ปีข้างหน้าไม่ต่ำกว่า 3 รุ่น รุ่นแรกที่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็น WULING Binguo EV รถท้ายตัดทรงน่ารัก ด้านหน้าน่ารักตั้งแต่ไฟหน้าทรงวงรีแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่าง DRL แบบ LED ทรงตัว X ในโคมเดียวกัน ตั้งแต่กันชนหน้าทั้งแผงประตูแปะตาโลโก้ไว้ ด้านข้างมาพร้อมความเข้มปนน่ารักด้วยหลังคารถสีดำล้อกระทะติดฝาครอบขนาด 15 นิ้ว ดีไซน์เก๋ไก๋ลายคล้ายดอกทานตะวัน ไฟท้าย LED ลายเดียวกับรถยุโรป ภายในมาพร้อมออปชั่นล้ำสมัย จอคู่ลอยตัวที่มีทั้งมาตรวัดดิจิตอลและจอสัมผัสเชื่อมต่อระบบความบันเทิงขนาด 10.25 นิ้ว พร้อมลำโพง 4 จุด ชุดคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบง่ายแต่ดูมีเสน่ห์ ตกแต่งด้วยโครเมียมที่ช่องแอร์ตรงกลาง ใต้สวิตช์เครื่องปรับอากาศทรงกลม 3 ปุ่ม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 2 ก้าน บริเวณคอนโซลเกียร์เป็นแบบมือหมุน สวิตช์เบรกมือไฟฟ้า เบาะนั่งสบาย 5 ที่นั่ง ด้านคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทาง มีพื้นที่วางขาด้านหลังแบบเรียบ โดยมีพื้นที่วางของมากถึง 790 ลิตรหลังพับเบาะ ขุมพลังไฟฟ้าล้วนมาแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า 2 ทางเลือก รุ่น Long Range ให้ความจุแบต 31.9 กิโลวัตต์อาวกำลังสูงสุด 68 แรงม้า แรงบิด 150 วิ่งไกลสุด 333 กิโลเมตร รุ่นท็อปสุด Premium Range ความจุแบตเตอรี่ 37.9 กิโลวัตต์อาวกำลัง 68 แรงม้า แรงบิด 125 วิ่งได้ 410 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ประมาณราคาที่จำหน่ายในอินโดนีเซียเริ่มต้นที่ตีเป็นเงินไทยประมาณ 8-9 แสนบาท